กำไลของแม่แก ทำได้แค่ป้องกันปีศาจไม่เข้าใกล้แต่ทำลายปีศาจนั้นไม่ได้ แกกำลังตกอยู่ในอันตราย
ลุงมีเรื่องอะไรยังไม่บอกผมอีกไหมอะ
ปีศาจมันไร้รูปกาย มันต้องอาศัยร่างผู้อื่นอยู่ มันจะคอยล่อลวงจิตใจของมนุษย์ผู้นั้นให้ตกลงสู่ที่ต่ำ มันมีชีวิตอยู่ได้ด้วยกิเลส และความมืดในใจของมนุษย์ มันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อบรรลุเป้าหมายของมัน เราต้องจัดการไอ้ปีศาจนั่น เพื่อรักษาสมดุลของโลกวิญญาณและโลกมนุษย์
เราต้องตามหาร่างของคนที่ไอ้ปีศาจนั้นมันสิงอยู่ให้เจอ แล้วก็จัดการกับคนคนนั้นซะ
คิดอะไรอยู่เหรอคะ
พี่กำลังคิดว่า พักหลังเนี่ย ออฟเขาแปลกๆไปนะ
มีอะไรหรือเปล่า
พี่กำลังสงสัยว่ามันน่าจะเกี่ยวกับกำไลที่ข้อมือเขาอะ น้ำหวานช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ค่ะ ออฟ
อ๊อฟ อ๊อฟ
อ๊อฟ
อ๊อฟ
เอ้า ลุงพี่น้ำหวานครับ มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ พอดีพี่ผ่านมาแถวนี้น่ะก็เลยแวะมาหาออฟ
แล้วออฟมันเป็นอะไรครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมาถึงเขาก็เมาน็อกแบบนี้ไปแล้วอะ
อ๊อฟ อ๊อฟ ตื่นอ๊อฟ
นี่คออ่อนและยังทะลึ่งดื่มเยอะนะครับเฮ้ยแย่จริงเลย
น้ำหวานครับเหลือเต็มเลยครับมากินต่อกันดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเธอสองคนอยู่เป็นเพื่อนออฟดีกว่า ยังไงฝากเขาด้วยนะกลับก่อนนะ
ครับ
มาหาพี่พยัคฆ์
ด้านบนครับ อาจารย์ครับ
นี่ยันชะตาลัคนาของเจ้าออฟ พี่ช่วยฉันด้วยนะ
กูบอกแล้วไง ว่ามึงสู้มันไม่ได้หรอก
ฉันยกประคำปลุกวิญญาณให้กับพี่ด้วย
มอนนั่นมันของประจำตระกูลแกนะ
เก็บไว้เถอะ นะคือกู กูคือมึงว่าหายยะนะนะสโหติ มะพะทะนะ อะอะอุอุ ความมืดกำลังจะมา ประตูนรกกำลังจะเปิด โลกแห่งวิญญาณ จะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง จนมืดมิด เด็กหนุ่ม ผู้สืบทอดสายเลือดเทพเท่านั้น ที่จะจัดการมันได้
ออฟคือผู้ที่ถูกเลือกมิน่าไอ้ปีศาจถึงต้องการร่างมันนะ
แล้วตอนนี้ไอ้ปีศาจมันสิงร่างใครอยู่ครับ พี่พยัคฆ์